มาเริ่มกันเลยเอาครูไพบูลย์ก่อนดีกว่าเอาผัวมึงก่อนผัวคนแรกเจ๊บูลย์
โอ้ย อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไป
เออ อ่ะเกิดอะไรขึ้น
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมามันก็คือโยงไปปุ๊บปั๊บมานั่นล่าสุดเมื่อวานหลายๆคนก็สงสัยเป็นห่วงอดเป็นห่วงไม่ได้ อยู่ๆเจ๊บุญของเราก็มานั่ง live สดโดยที่ไม่ได้พูดไม่จาอะไรนะนั่งเศร้าๆนั่ง
เขาโชว์ความหล่อมึงรู้ป่ะ
เหงาหงอยนั่งอะไรไปคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นอะไรเป็นห่วงอะไรเงี้ยอยู่ๆแล้วอยู่ๆก็โพสต์ขึ้นมาว่า
อืม
ตัดสินใจแล้วจะประกาศขายบ้าน
อืม เออเหนื่อยว่าเหนื่อยอะไร
ขายที่ดินเลยขายแล้วเหนื่อยแล้วขายเลยขายแบบขาดทุนเลย
อืม
ขายเลยก็โพสต์ว่าเหนื่อยว่ะอยากขายที่ขายบ้านใช้หนี้ให้เขามันจบมันไม่อยากเป็นที่รองรับอารมณ์ของใครอีกแล้วเนี่ยใครสนใจบ้านกับที่ดินที่จังหวัดเลยเนี่ย
อืม เออ เออ
ทักมาเลยขายด่วนๆแบบขาดทุนราคาแบบอืม
เขาบอกว่าขาดทุนเพราะอะไรรู้ป่ะจริงๆแล้วมันเป็นบ้านโมเดิร์น2ชั้นเป็นบ้านโมเดิร์น2ชั้นก็คือจริงๆเขาตั้งขายไว้ประมาณ4.5
อืม
ล้าน
อืม
สี่อุ้ยมึงบ้านโมเดิร์น2ชั้นทำไม 4.5 ล้านจังหวัดเลยทำไมแพงจริงๆก็แพงนะ
4.5 ล้าน ต่างจังหวัดนะ
อันนี้คือขายลดราคาแล้วนะจริงๆแล้วมันต่ำกว่าที่ธนาคารประเมิน
อ่า อืม
ขายขาดทุนเป็นล้านๆเลยนะเพราะว่าตอนที่ครูไพบูลย์เขาซื้อมาเขาตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วว่ามัน6
อ่า อ่า
ล้าน
6 ล้าน
หลังนั้นอ่ะ6 ล้านบาทอะไรประมาณนี้แล้วก็มันก็มีแฮชแท็กว่าขายจะเอาเงินไปใช้หนี้ครับ
โอ้ my god
นั่นแหละมันก็เลยเกิดความสงสัยอ่ะที่นางไลฟ์นะ
ใช่ที่นั่ง live อยู่เนี่ยมันจะมีเลยนั่งไลฟ์อยู่หน้าเครียดหน้าจ่อยแบบว่าไม่ได้มีอารมณ์ปฏิสันธิกับใครเลยเนี่ยคน
20 นาทีให้พวกกูไปนั่งดูหน้าหล่อๆเหลาๆของเจบู
ก็รอดูไงว่า
จะพูดอะไร
จะพูดตอนไหน
อีกสักพักไม่ได้พูดนี่เท
จะพูดตอนไหน จิ๊บ
จิบไวน์เบาๆแบบสไตล์แล้วทุกคนก็แบบไปให้กำลังใจนะคะกูก็รอฟังจะพูดอย่าง
อืม อืม
จะยังอีกกี่โมงพูดกี่โมงยังอาจจะก็โชว์หน้าห่ล่อๆเครียด
ใช
กูก็ตายละกูมาดูอะไร
ถ้าคนก็เลยก็งงไงว่าเพราะอะไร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 นะเอ๊ะอ๋อเอ๊ะอ๋อขึ้นมาสิ
20 นาทีกูไปขี้ได้ 4 รอบอ่ะ แล้วคราวนี้ไม่พออีก
อืม
live เสร็จ
อ่า
ปุ๊บ ถ่ายลงรูปตัวเองแล้วก็พูดว่ารูปผู้ชาย10 ปีแก้แค้นก็ยังไม่สาย
<gasps>
อ่ะกูก็เลยเหมือนแบบ
เดี๋ยว
จะไปแก้แค้นใครอีกอ่ะกูเป็นไรอ่ะกูเป็นไรอีกไม่พออีกอาจจะมีชาวเน็ตไปแซะมั้งไปด่าก็เลยแบบว่าเล่าเรื่องของชีวิตตัวเองอีก
อืม เออ
ผมเนี่ยชีวิตฉันนั้นเกิดมากับความจนความยากลำบากครับพ่อเสียตั้งแต่อายุ16แม่เสียตอนที่อายุ33 มีพี่น้องเป็นผู้ชายล้วนถามว่ากลัวความลำบากไหมไม่เคยกลัว
อ่า อ่า
ผมไม่เคยกลัวเพราะผ่านมาหมดแล้วครับ และที่กลัวมากที่สุดก็คือใจตัวกูเองนี่แหละกูไม่ใช่คนดีและกูไม่เคยทำร้ายใครบุญความดีที่เคยสร้างกันมาพวกมึงเคยไปค้นบ้างไหมอย่ามาแต่สาระเสือกค้นแต่เรื่องไม่ดีจากปากคนอื่น
อืม
เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ เม้นดีก็ขอบคุณเม้นไม่ดีกูตอบกลับรักให้ได้ด้วยนะเอา
แล้ว
ขึ้นอีกตาไพบูลย์ขึ้นอีก
สัตว์ก็น่าจะเป็นพวกกระต่ายกระรอกแหละ
ก็ถ้าเขาด่าคำว่าเซ็ตแปลว่าเขาให้โอกาสเราเลือกละ
เออเลือกว่าอยากเป็นอะไร
ว่าจะเป็นอะไรกูก็เลือกเป็นกระต่ายแทน
เออ เออ
นั่นแหละแล้วคราวนี้ชาวเน็ตก็เริ่มสงสัยไง
ใช่ชาวเน็ตก็สงสัยว่าอ้าวแล้วที่อ่ะเข้าใจแล้วอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องนู่นนี่นั่นต่างๆนะแต่ ทำไมล่ะทำไมต้องประกาศขายบ้านน่ะ จะหาเงินไปทำอะไรไปให้ลูกเหรอตามคำสั่งศาลหรือเปล่าว่ามันมีเรื่องของค่าเลี้ยงดูอยู่ที่เขาต้องรับผิดชอบถูกไหมล่ะ
นั่นแหละก็คือเราก็ใช้สัมภเวสีไปสืบมาเรียบร้อยแล้ว
อืม สาธุนะ
ไอ้เรื่องที่จะให้เงินลูกอ่ะแกเคยออกมาพูดแล้วว่าแกให้ประจำอยู่แล้ว
อืม อ่า
แกให้ประจำอยู่แล้วก็คือตั้งแต่ตอนแรกอ่ะแกพยายามจะให้เอ๋มาเปิดบัญชีด้วยว่าบัญชีนู่นนี่นั่นอ่ะเราจะโอนให้ลูกแต่ลูกจะใช้ได้ตอนอะไรรู้บ้าง
อ่า บรรลุนิติภาวะ
บรรลุนิติภาวะ20 ปีแต่คราวนี้ครูบอกว่าตอนนั้นน่ะเอ๋ไม่ยอมไป เอ๋ไม่ยอมไปด้วยครูก็เลยบอกว่าตัดสินใจเลยงั้นเดี๋ยวผมจะพาสายแนนก็คือจะพาลูกอ่ะ
อืม อืม
ไปเปิดบัญชีเองแล้วกันแล้วผมจะโอนเงินส่วนนั้นให้ลูก
อ่า
แต่จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วก็คือศาลน่ะเขาตัดสินมาให้ว่าคุณต้องให้เดือนละ10,000ต่อเดือน
อ่า ก็คือเป็นยอดที่ทางศาลเนี่ยระบุมาแล้วซึ่งเป็นข้อตกลงที่ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวแล้วว่าคือ10,000เนี่ยคุณต้องจัดการได้ในทุกเดือนส่วนมันจะเพิ่มจะลดหรือจะอะไรนอกรอบอ่ะแล้วแต่คุณอันนั้นถูกไหม
ต่อเดือนใช่ทุกเดือน ถูกต้อง
คุณจะไปให้แบบเอ้ยเอาไว้กินอีกสัก5,000นึงเอาไว้อะไรเงี้ยอันนี้คือนอกรอบแต่10,000เนี่ยคุณต้องให้แน่ๆก่อน
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่าคนชาวเน็ตก็แบบโอ้โห
อืม
เอาเงินนั้นน่ะดีที่จะไปเก็บให้ลูกใช้ตอน 20แต่กว่าตอนเนี้ยช่วงที่ลูกยังไม่ถึง20อ่ะ
อืม อ่า อ่า เออ
ลูกไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเหรอเข้าใจปะค่ากินค่าใช้ค่านู่นนี่นั่นทำไมลู
เออ ใช่
กจะอยู่ยังไงก็คือสรุปพวกค่ากินค่าใช้ค่าโรงเรียนก็ต้องเป็นเอเหรอเพราะว่าอีเงินที่ฝากใน20อะไรนะ20ขวบอ่ะจะได้อ่ะก็คือต้องรอ20แล้วตอนนี้สายแนนเพิ่งเท่าไหร่เอง
อ่า อ่า เออ ใช
เข้าใจ feel ไหมมั่นก็เลยเหมือนแบบเกิดการเอออ๋อแต่แล้วคราวนี้อีเรื่องขายบ้านอ่ะเขาขายบ้านเพื่อจะเอาเงินมาให้ลูกไหมเพราะมันเป็นข่าวแล้วโดนโจมตี
อืม
อันนี้ฉันให้สัมภเวสีตัวที่3ก็คืออีกี้
อ่า อ่า
ขยี้ข่าวใช้สัมภเวสีตัวที่3ไปสืบไอ้เรื่องขายบ้านมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินที่จะต้องให้ลูก
อ่า อ๋อ
มันไม่ได้เกี่ยวแต่ครูไพบูลย์อ่ะเขาบอกว่าจริงๆตั้งใจจะขายบ้านหลังเนี้ย
อืม
มานานละ เข้าใจไหมตั้งใจจะขายมานานแล้วเขาบอกว่าเขามีหนี้ส่วนตัวที่เขาจะต้องชดใช้จากที่กูคิดประมวลก็น่าจะเป็นแบบธุรกิจไม่ค่อยได้ปังอาจจะมีขาดทุนอะไรประมาณนี้ละมั้งแล้วอาจจะมีน่งมีหนี้ส่วนตัวมึงไม่ใช่ว่าเรื่องเฉพาะเรื่องลูกนะ
อ่า อ๋อ อ่า ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วคราวนี้ ก็อย่างที่บอกอะโอเคเรื่องหนี้สินก็เดี๋ยวปล่อยเขาเคลียร์ของเขาไป
อืม อ่า
แต่คราวนี้มันเป็นเรื่องของคดีละคดีก็คือตอนนี้ครูไพบูลย์อะเหลืออีกหนึ่งคดีก็คือคดีพรากผู้เยาว์
ที่ยังไม่จบ
ที่ยังไม่จบตอนนั้นเราพูดผิดจริงๆแล้วว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนมือละจากทนายเก่งมาเป็นทนายพัฒน์
อ่า
ที่จะมาดูแลเอมิลาในคดีพรากผู้เยาว์จริงๆอ่ะคดีพรากผู้เยาว์มันน่าจะจบไปตั้งแต่ชั้นอุทธรณ์ละเพราะศาลชั้นอุทธรณ์อ่ะเขาตัดสินคดีพรากผู้เยาว์อ่ะครูไพบูลย์จะต้องติดคุกกับประมาณ8
อืม อืม
ปีชดใช้ค่าเสียหายอีก
อ๋อ
350,000 แต่วันนั้นเราพูดผิดจริงๆแล้วที่เขาออกมาละลาศาลไม่ได้รอลงอาญานะธรรมดาครูไพบูลย์จะต้องติดคุกเลยนะ
อ๋อ
แต่ด้วยความที่แบบตอนนั้นน่ะเขาประกันตัวออกมาในราคาเลท140,000
อ๋อ
ถึงออกมาใช้ชีวิตได้
มันเข้าใจแล้วนะมันก็จะคล้ายๆของพ่อใหญ่ใช่ไหม
เออใช่
ที่มันโดนเคสเดียวกันแบบนี้ป่ะ
ใช่
อ๋อคือประกันตัวมาก็คือสามารถออกมาได้อืม
ใช่ ถูกแต่พ่อใหญ่อ่ะพ่อใหญ่บาทอ่ะ
อืม
300,000
อ่า
เออแต่อันเนี้ยด้วยความที่140,000
อ๋อ
140,000ก็ประกันตัวออกมาประกันตัวออกมาปุ๊บก็เลยมาใช้ชีวิต
อืม
เออเลยก็เลยออกมาใช้ชีวิตขายของนู่นนี่นั่นแต่อย่างที่บอกครูไพบูลย์เขาสู้ต่อเขาจะไม่ยอมติดคุกง่ายๆหรอกเพราะตอนนี้เขาประกันตัวออกมาใช่ไหมล่ะ
อืม อ่า ใช่
แล้วมันดันไม่รอลงอาญาด้วยจะไม่ยอมติดคุกง่ายๆก็เลยไปสู้ต่อที่ชั้นฎีกา
อ๋อขอยื่นฎีกาต่ออีก
ถูกแล้วคราวนี้ก็เลยใช้สัมภเวสีไปถามว่าเอ้าแล้วเห็นพี่พัฒน์บอกว่าเดี๋ยวเรื่องมันก็จะจบลงด้วยดีเดี๋ยวจะมีการคงเคลียร์กันครูไพบูลย์ก็เลยบอกว่ายังไม่ได้มีใครติดต่อมา
อืม อ่า
รอทนายเขาไปคุยกันผมเองยังไม่ได้คุยกับใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคุยกับทนายหรือคุยกับเออะไรใดๆตอนนี้
อืม เออ
ผมก็อยากให้ทุกอย่างมันจบเพราะผมแบบเบื่อแล้วอะ
อืม
อยากต่างคนต่างไปใช้ชีวิตแล้วว่าอยากจะมาขายของขายมึงขายช่วยให้เขาหน่อยครีมจูองจูออนครีมอะไรของเขาแล้วอะ
โอ้ นีออน
เออนั่นแหละเขาอยากจะมาแบบขายครีมจูออนของเขาเรียบร้อยแล้วอะมึงเข้าใจไหมก็
อืม อืม
พยายามอยากจะให้ทนายไปคุยกันเรื่องคดีพรากผู้เยาว์นี่แหละแต่ถ้าคดีพรากผู้เยาว์ศาลฎีกาตัดสินเหมือนศาลอุทธรณ์นะครูไพบูลย์ก็เตรียมติดคุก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 ได้เลย
อ่า ก็คือรอบทสรุปของว่าศาลนะเขาจะออกมายังไงอีกอะไรอย่างเงี้ยถ้าหลังจากที่อุทธรณ์ไปแล้วหลังจากฎีกาไปแล้วเนี่ย
อืม ถูกถูก เออ
ผลตัดสินจะเป็นยังไงก็คือต้องไปรอลุ้นอีกทีนึง
ใช่เพราะตอนนี้เหมือนศาลเพิ่งรับเพราะเขายื่นไปแล้วอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอให้ทนายพัฒน์มาชี้แจงอีกทีเพราะทนายพัฒน์เพิ่งรับเคสนี้มา
อืม เออ เพิ่งรับเรื่องมันต้องเป็นช่วงของเขาเรียกว่าไก่กรองข้อมูลก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันทำไปถึงขั้นไหนแล้วมันจะมีอะไรที่จะต้องดำเนินการต่ออีก
ต้อง สรุปแกเป็นเจ๊หรือแกเปลี่ยนลุคขายของเปลี่ยนลุคขายของเฉยๆเป็นคอนเทนต์เพราะครูไพบูลย์เขายังมักอยู่เขายังมักเด็กเป็นผู้เยาว์อยู่ยัง
เออ <laughs>
เขาไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าตัวเองเปลี่ยนหรอกเขาแค่คอนเทนต์ให้คนมาขายของจูออนทีมจูออนเขากับไอเนี้ยอีหมอน
อ่าหมอนเต้าบูน
เขาว่า หมอนเต้าบูนเขาว่านะมาทุกคนมายังไงต่อเรา
เออ เออ เขามอง
เขามอง
ผิด
ความผิดคนอื่นชัดมากแต่ของตัวเองบอกเคยมองว่าเคยเห็นแมน
อื่นชัดเจน
ก็เขาคงไม่อยากติดกุ๊ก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 ไงเพราะว่าเขาคงคิดว่าณตอนนั้นระหว่างเอกกับเขาอะมันเป็นความสมยอมทั้งสองคนแต่เอสมยอมเอไม่ได้ฟ้องก็จริงแต่พ่อแม่เขาสามารถฟ้องได้ไงมึงเข้าใจไหมแล้วคราวนี้พอเขามีหลักฐานอะไรครบทุกอย่างนั่นแหละครูไพบูลย์ก็เลยจะต้องมีโทษจำคุกกุ๊กกุ๊ก8 ปีศาลอุทธรณ์มาแล้วแต่คราวนี้เราจะไม่ต้องไปดูศาลฎีกาว่าศาลฎีกาเขาจะ
อืม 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 สรุปมายังไง
ตาม สรุปตามศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาจะ เขาเลยนะตัดสินใหม่
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่เขานะ
เออ
แต่อันนี้อย่างที่บอก การที่จะต้องไปขึ้นศาลอีกมันก็ต้องเสียค่าทนายอีก
เสียเวลาด้วย
เสียค่า เสียเวลาไปอีกเสียค่าทนายอีกแล้วคราวนี้ก็ต้องรอแหละก็หวังว่าพี่พัฒน์อะทนายพัฒน์อะจะเขาเลยนะจะมาเคลียร์
อืม จะเคลียร์จบ
จะมาเคลียร์จบเรื่องนี้ด้วยดีท็อปถ้าไม่งั้นมันจะยืดเยื้อ
อืม มันก็จะยาวไปอีก
ใช่อ่ะโอเคนะ
เฮ้ยแต่มันมีเวลาของมันใช่ไหม
มีเวลาของมันแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือเราก็จะรู้แล้วนะที่เขาประกาศขายบ้านก็คือเพราะเขาอยากจะขายเองแล้วเขาจะอยากจะใช้หนี้ชิ้นหนี้ส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลูกที่เป็นข่าวนะปัจจุบันว่ามึงไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูลูกหรืออะไรใดๆหรือมีชาวเน็ตมาด่าเขาทั้งที่เขาจ่ายแต่คราวนี้ชาวเน็ตก็เลยเหมือนประมาณว่าอีเงินที่มึงจ่ายดันแบบเข้าบัญชีกว่าลูกจะได้ใช้20 แต่อีลูกระหว่างช่วงที่จะถึง20แบบค่ากงค่ากิน
อืม อืม อ่า มันต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
ค่าใช้จ่ายอื่นไม่ส่งให้ลูกเลยเหรออะไรแค่นั้น
ไปเรียนไปกินไปเข้าใจไหมมันทุกวันนี้แหมไม่ได้ว่าอยู่ตามท้องทุ่งท้องนากินหาอะไรกินเองได้ตามนู่นนี่นั่นไงถูกปะล่ะ
ต้องก็เอ๋ก็เลยทำงานหนักไงเอ๋ก็นั่งไลฟ์นู่นนี่นั่นเพื่อจะเลี้ยงลูกของตัวเองไงมึงเข้าใจปะ
อืม เออ
นั่นแหละอ่ะจบเรื่องครูไพบูลย์ไป